เจาะลึก สิบเอ็ด ผู้เล่นดีที่สุดตลอดกาลของทีมชาติญี่ปุ่น โดยญี่ปุ่นถือเป็นขาประจำในทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างฟุตบอลโลกและเอเชียนคัพ พวกเขาผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้ว เจ็ด ครั้ง และเข้าถึงรอบน็อกเอาท์ได้ในปี สองพันสอง สองพันสิบ และปี สองพันสิบแปด ไม่เพียงเท่านั้นญี่ปุ่นยังเป็นประเทศแรกนอกเหนือจากทวีปอเมริกา ที่เคยเข้าร่วมการแข่งขันโคปาอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และ สองพันสิบเก้า มาแล้ว หลายปีที่ผ่านมาญี่ปุ่นมีนักเตะยิ่งใหญ่ระดับโลกมากมาย ทั้งเคสุเกะฮอนดะ ชุนสุเกะนากามุระ และฮิเดโตชินากาตะ ที่ไปสร้างชื่อในเวทียุโรป เราจะมาดูกันครับว่า สิบเอ็ด นักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของทีมชาติญี่ปุ่นมีใครกันบ้าง ผู้รักษาประตู โยชิคาสึ คาวากุชิ ผู้รักษาประตูที่ลงสนามมากที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นถึง หนึ่งร้อยสิบหก นัด โดยคาวากุชิรับใช้ทีมชาติในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบ เขาประเดิมสนามเกมแรกในเกมที่เจอกับบราซิล และสามารถเก็บคลีนชีทได้สำเร็จอีกด้วย นี่คือผู้รักษาประตูญี่ปุ่นคนแรกที่ได้ลงเล่นในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยมีเพียงกาเบรียล บาติสตุต้าคนเดียวเท่านั้นที่ทำประตูใส่เขาได้ในเกมที่อาร์เจนตินาเฉือนชนะญี่ปุ่น หนึ่งศูนย์ นอกจากนี้เขายังเป็นจอมเซฟจุดโทษ คาวากุชิเซฟจุดโทษในเกมใหญ่ที่เจอกับดาริโอเซอร์นาของโครเอเชียในศึกฟุตบอลโลก สองพันหก และแฮร์รี่เคลในศึกเอเชียนคัพ สองพันเจ็ด มาแล้ว แบ็คขวา ฮิโรกิ ซากาอิ แข่งมากประสบการณ์จากการค้าแข่งในยุโรป ทีมชาติญี่ปุ่นได้ประโยชน์จากซากาอิมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง อดีตแนวรับโอลิมปิกมาร์เซย์ลงเล่นไปกว่า เจ็ดสิบ นัดให้กับญี่ปุ่น และเป็นส่วนหนึ่งในทีมที่มาเล่นฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบสอง แม้จะไม่ได้ลงสนามในปี สองพันสิบสี่ แต่เขาคือตัวหลักในทัวร์นาเมนต์ปี สองพันสิบแปด ประเดิมสนาม เก้าสิบ นาทีในเกมที่ทีมเอาชนะโคลัมเบียไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง เซนเตอร์แบ็ก ยูจิ นากาซาวะ หนึ่งในแปดนักเตะญี่ปุ่นที่รับใช้ทีมชาติเกิน หนึ่งร้อย นัด นากาซาวะถูกเรียกติดทีมชาติครั้งแรกในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เขามีส่วนสำคัญในการพาทีมชาติญี่ปุ่นคว้าแชมป์เอเชียนคัพปี สองพัน แต่ทว่าไม่ถูกเลือกติดทีมไปฟุตบอลโลก สองพันสอง กุนซือใหม่อย่างซิโก้เลือกให้โอกาสเขาอีกครั้งในเอเชียนคัพปี สองพันสี่ ซึ่งเขาคือนักเตะที่โชว์ฟอร์มดีที่สุดก่อนพาทีมไปถึงตำแหน่งแชมป์ ครั้งนี้นาคาซาวะติดทีมฟุตบอลโลก สองพันหก แต่ญี่ปุ่นก็กระเด็นตกรอบแบ่งกลุ่ม เขาประกาศเลิกเล่นทีมชาติหลังจบทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว โดยวัยเพียง ยี่สิบแปด ปี ก่อนกลับลำกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ ปีที่ญี่ปุ่นเข้าไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เซนเตอร์แบ็ก มายะโยชิดะ โยชิดะประเดิมสนามให้กับทีมชาติญี่ปุ่นในเดือนมกราคมปี สองพันสิบ ที่เจอกับเยเมน และลงสนามให้กับทีมไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด นับตั้งแต่วันนั้น เขาพาทีมคว้าแชมป์เอเชียนคัพปี สองพันสิบเอ็ด และได้ลงสนามทุกนัดในรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ โยชิดะยังได้รับโอกาสในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่ทีมเข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ที่ไปแพ้กับเบลเยียม และยังเป็นกัปตันทีมพาญี่ปุ่นเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้อีกครั้งในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แบ็กซ้าย ยูโตะ นากาโตโมะ นักเตะที่ลงสนามให้กับญี่ปุ่นมากที่สุดอันดับสอง นากาโตโมะลงเล่นให้กับทีมชาติมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า นัด นับตั้งแต่ประเดิมสนามเมื่อปี สองพันแปด นี่คือนักเตะที่ติดทีมไปฟุตบอลโลก สี่ สมัยติดต่อกัน ในปี สองพันสิบ สองพันสิบสี่ สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบสอง และศึกเอเชียนคัพ สาม สมัย ในปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบห้า และ สองพันสิบเก้า หนึ่งในไฮไลท์สำคัญคือการพาทีมคว้าแชมป์เอเชียนคัพเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด กองกลาง ยาสุฮิโตะ เอนโด นักเตะที่ลงสนามให้ญี่ปุ่นมากที่สุด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นัด เอนโดรับใช้ทีมชาติมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี สองพันสอง ถึงปี สองพันสิบห้า นับตั้งแต่เปิดตัว เอนโดติดทีมชาติไปฟุตบอลโลก สองพันหก สองพันสิบ และ สองพันสิบสี่ เขาคือตัวหลักในทีมที่คว้าแชมป์เอเชียนคัพ สองพันสี่ และ สองพันสิบเอ็ด จนถึงวันนี้ เอนโดคือหนึ่งในขวัญใจตลอดกาลของแฟนบอลญี่ปุ่น รวมถึงสโมสรกัมบะโอซาก้า ที่เขาลงเล่นให้กับทีมไปมากกว่า หกร้อย นัด กองกลาง มาโกโตะ ฮาเซเบะ ฮาเซเบะคือหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของเขา เขาเป็นกัปตันทีมชาติอย่างยาวนานในปี สองพันหก ถึง สองพันสิบแปด เขาประเดิมสนามให้กับทีมชาติในยุคของโค้ชซิโก้ ในปี สองพันหก แต่ทว่ายังไม่ได้ติดทีมไปฟุตบอลโลกในปีนั้น ฮาเซเบะเป็นกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นไปฟุตบอลโลก สองพันสิบ สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบแปด ลงสนามไป หนึ่งร้อยสิบสี่ นัดตลอด สิบสอง ปี เบียดชินจิโอโนะเข้ามาอยู่ในทีมชุดนี้ ปีกซ้าย ชุนสุเกะ นากามูระ ตำนานทีมชาติญี่ปุ่นอย่างแท้จริงในยุค สองพัน นากามูระสร้างชื่อโด่งดังไปทั่วยุโรปจากการค้าแข้งให้กับเซลติก เขาเข้าชิงรางวัลบอลลงดอร์ในปี สองพันเจ็ด และคือหนึ่งในนักเตะเอเชียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ได้ค้าแข้งในยุโรป และเป็นนักเตะญี่ปุ่นคนแรกที่ทำประตูได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เขาลงสนามให้กับทีมชาติไป เก้าสิบแปด นัด ซัดไป ยี่สิบสี่ ประตู ในช่วงปี สองพัน ถึง สองพันสิบ ลงเล่นฟุตบอลโลก สอง ครั้ง ในปี สองพันหก และ สองพันสิบ และพาทีมคว้าแชมป์เอเชียนคัพในปี สองพัน และ สองพันสี่ กองกลางตัวรุก ฮิเดโตชิ นากาตะ หนึ่งในซุปตาเอเชียในยุคปัจจุบัน นากาตะลงเล่นในฟุตบอลโลก สาม สมัย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สองพันสอง และ สองพันหก เขาลงสนามทุกเกมใน สาม ทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว และโชว์ฟอร์มดีที่สุดในปี สองพันหก ที่พบกับโครเอเชีย และนัดนั้นเขาก็คว้า Man of the Match ไปครอง เขา retire ในวัยเพียง ยี่สิบเก้า ปี หลังจบฟุตบอลโลก สองพันหก ผมตัดสินใจตั้งแต่หนึ่งปีครึ่งที่แล้วว่าจะเลิกเล่นจากฟุตบอลอาชีพ หลังฟุตบอลโลกที่เยอรมัน ผมจะไม่อยู่ในสนามในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ แต่ผมจะไม่ยอมแพ้กับฟุตบอล ปีกขวา เคซุเกะฮอนดะ ไอคอนของทีมชาติญี่ปุ่นอย่างแท้จริง ฮอนดะรับใช้ทีมชาติมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบแปด ลงเล่นให้กับทีมไป เก้าสิบแปด นัด ซัดไป สามสิบเจ็ด ประตู เขามีส่วนสำคัญในการพาทีมลุยฟุตบอลโลก สองพันสิบ สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบแปด ในปี สองพันสิบ คือเวทีที่ฮอนดะโชว์ฟอร์มได้อย่างเฉิดฉายมากที่สุด เป็นคนทำประตูในเกมนัดเปิดสนามที่เจอกับแคเมรูน และยิงฟรีคิกในเกมเจอกับเดนมาร์ก พาทีมเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย หลังจากไปฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบแปด ฮอนดะก็ประกาศเลิกเล่นทีมชาติในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบแปด เพียงไม่นานหลังเลิกเล่นทีมชาติ ฮอนดะก็กลายไปเป็นกุนซือของทีมชาติกัมพูชา กองหน้า ชินจิ โอกาซากิ นี่คือหนึ่งในสุดยอดกองหน้าและดาวยิงสูงสุดอันดับ สาม ทีมชาติ ด้วยการทำ ห้าสิบ ประตูจาก หนึ่งร้อยสิบเก้า นัด กองหน้าชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกกับเลสเตอร์ซิตี้ ประเดิมสนามให้กับทีมชาติในเดือนตุลาปี สองพันแปด สองปีหลังประเดิมสนาม โอกาซากิซัดประตูชัย พาทีมชนะอาร์เจนตินา หนึ่งศูนย์ เกมอุ่นเครื่อง นับเป็นชัยชนะเหนือแชมป์โลก สอง สมัยครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เขาลงเล่นในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบแปด โดยเบียดตำนานอย่างกูนิชิเงะ คากาโมโตะ และคาซูโยชิ มิอุระอยู่ในทีมชุดนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับรายชื่อ สิบเอ็ด นักเตะดีที่สุดตลอดกาลของทีมชาติญี่ปุ่น ที่แอดคัดมาให้ดูกัน แต่แอดคิดว่าก็ยังมีนักเตะดาวดังญี่ปุ่นอีกหลายคนเลยนะครับ ที่น่าจะมีชื่อติดอยู่ในทีมชุดนี้เช่น มาซากิโยมาเอโซโนะ แข่งที่เคยพาทีมชาติญี่ปุ่นมาถล่มทีมชาติไทยขาบ้านสุพรรณบุรี ห้าประตูต่อศูนย์ในรอบคัดเลือกโอลิมปิก รวมไปถึงโชจิโจ นั่นก็เป็นดาวดังอีกคนหนึ่งนะครับในชุดนั้น นี่ยังไม่รวมถึงคิงคาซู คาซุโยชิมิอุระอีกด้วยนะครับ หรือถ้าใครจำชื่อดาวดังของญี่ปุ่นในอดีตคนไหนได้บ้าง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ หากชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ